แต่ไปเที่ยวต่างประเทศมาทริปเกาหลีเป็นทริปที่นิวใช้จ่ายสนุกแล้วก็ง่ายที่สุด
ใครที่ชอบเที่ยวต่างประเทศแบบนิวนะคะ และไม่อยากเป็น tourist ธรรมดาแต่อยากเป็น TOURICH
นิวขอแนะนำบัตร Krungthai Travel Debit Card ใบนี้เลย แลกเงิน rate ดีถึง ยี่สิบ สกุลเงินใช้จ่ายทั่วโลกไม่เสียค่าธรรมเนียมแลกเปลี่ยน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย ที่สำคัญโอนเงินต่างประเทศระวังบัตร Krungthai Travel Debit Card หากันได้แบบไม่เสียค่าธรรมเนียม
เป็นบัตรเดียวที่ใช้จ่ายแล้วได้ cashback สูงสุดถึง สองพัน บาทต่อปี ยิ่งใช้ยิ่ง rich
อย่างทริปต่อไปนะคะนิววางแผนไว้ว่าเดี๋ยวจะแลกเงินล่วงหน้าไว้เลยทุกคน เพราะว่ามันจะต้องได้ดอกเบี้ยสูงสุดถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีแลกไว้เฉยๆยังไม่ถึงเวลาเที่ยวก็ได้ดอกเบี้ยคุ้มมาก
แลก
ใครสายลงทุนสามารถลงทุนทองคำ
มาก
Gold Wallet หรือลงทุนหุ้นต่างประเทศได้ในต้นทุนที่ถูกเพราะตัดเงินตรงสกุลต่างประเทศผ่านบัญชี
กว่า
Global Saving ได้อีกด้วยก็เนี่ยเลิศมากอะทุกคนเราจะเป็น
แล้ว
tourist กันแบบสุดๆ เพราะถ้าเราทำการจองผ่านแอปหรือเว็บไซต์ Agoda Booking Trip หรือ Agoda ก็รับไปเลยรับเครดิตเงินคืน
แด
ห้าร้อย บาทใช้บัตร
ใครที่
Travel Card ใบเดิมๆอยู่อย่าลืมมาเปลี่ยนเป็น Krungthai Travel Debit Card ใบใหม่กันนะคะ ตอนนี้เขามีโปรอยู่นะ
คะ
สมัครวันนี้ฟรีค่าธรรมเนียมรายปีถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปดแอป
ที่
Krungthai NEXT
อย่าลืมเที่ยวแบบ tourist ต้องบัตร Krungthai Travel Debit Card
แลก rate ดีมีเงินคืนได้ดอกเบี้ยด้วยนะ